3 พรรคใหญ่นำลิ่ว เปิดสถิติสภาพบ สส.ลาออกสูงสุด 36 คน วันที่ 15 ธันวาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานถึงการประชุมสภาที่มีนายศุภชัย โพธิ์สุ รองประธานสภาคนที่ 2 ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมได้แจ้งต่อที่ประชุมถึงการลาออกของสส.จำนวน 29 คน เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม และมีผลการลาออกในวันนี้ 15 ธันวาคม ทำให้มีสส.ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ 442 คน โดยองค์ประชุมต้องใช้จำนวน 221 คน ทั้งนี้สำนักงานเลขาธิการสภาเปิดเผยถึงจำนวนสส.ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ 442 คน โดยแยกเป็นรายพรรคมีดังนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านรวม 192 คน ประกอบด้วย พรรคเพื่อไทยมีสส.123 คน พรรคก้าวไกล 45 คน พรรคเสรีรวมไทย 10 คน พรรคประชาชาติ 6 คน พรรคเพื่อชาติ 6 คน พรรคพลังปวงชนไทย 1 คน และพรรคไทยศรีวิไลย์ 1 คน ด้านพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลรวม 250 คน ประกอบด้วย พรรคพลังประชารัฐ 85 คน พรรคภูมิใจไทย 62 คน พรรคประชาธิปัตย์ 51 คน พรรคเศรษฐกิจไทย 14 คน พรรคชาติไทยพัฒนา 12 คน พรรคเศรษฐกิจใหม่ 6 คน พรรครวมพลัง 4 คน พรรคพลังท้องถิ่นไทย 5 คน พรรคชาติพัฒนา 3 คน พรรครักผืนป่าประเทศไทย 2 คน พรรครวมแผ่นดิน 1 คน พรรคเพื่อชาติไทย 1 คน พรรคครูไทยเพื่อประชาชน 1 คน พรรคพลเมืองไทย 1 คน พรรคประชาธิปไตยใหม่ 1 คน และพรรคพลังธรรมใหม่ 1 คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในสภาชุดปัจจุบันยังมีสถิติที่สส.ลาออกจากตำแหน่งสส.จำนวนมากที่สุด โดยตั้งแต่ 6 ตุลาคม 2564 14 ธันวาคม 2565 มียอดรวม 36 คน แบ่งเป็นพรรคพลังประชารัฐ 12 คน พรรคเพื่อไทย 8 คน พรรคก้าวไกล 8 คน พรรคเศรษฐกิจไทย 2 คน พรรคประชาธิปัตย์ พรรคเสรีรวมไทย พรรครวมพลัง พรรคประชาภิวัฒน์ พรรคประชาชาติ พรรคชาติพัฒนา พรรคละ 1 คน นอกจากนั้นยังพบว่ามีสส.ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ 8 คน แบ่งเป็นพรรคเพื่อไทย 2 คน พรรคพลังประชารัฐ 3 คน พรรคภูมิใจไทย 2 คน และพรรคเศรษฐกิจไทย 1 คน ทั้งนี้ยังมีสส.ที่พ้นสมาชิกภาพรวม 14 คน ทั้งนี้ในส่วนสส.ที่ลาออก ซึ่งเป็นสส.บัญชีรายชื่อคือ นางนันทนา สงฆ์ประชา พรรคประชาภิวัฒน์ นายอารี ไกรนารา พรรคเพื่อชาติ และนางสาวอนุสรรี ทัพสุวรรณ พรรครวมพลัง ตามกฎหมายต้องเลื่อนผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาแทน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand